มันจะเป็นปัญหาตรงนี้ตลอดเลย นี่แหละกูจะบ้าหรือว่าเป็นเงี้ย
เป็นเหมือนผม วางปุ๊บแม่ง เลี้ยวเลยไอ้เหี้ยเลี้ยว
เลี้ยวขวา พี่เปิดใหม่ก็หาย
ใช่วันนี้คิมบอกแหละใครว่าต้นเออ ต้นบอก
พี่พี่ต้องวางรถไว้พี่มันกระพริบ พี่ต้องวางรถนิ่งๆแล้วเปิดอ่ะมันถึงจะไม่กระพริบ
เปิดอะไรยังไม่ได้เปิดรีโมทเลย
อ๋อ
ยังไม่
เอาแล้วมันไฟตรงตีนอะไรวะเอาไฟ receive
ไฟไฟดีซิไหม อะไร
พี่เปิดวิทยุก่อนพี่เปิดวิทยุก่อน
วิทยุยังไม่ได้เปิด
ดูต้องเปิดทีหลัง
ใช่เหรอ
ใช่ถ้าเปิดก่อนไม่ได้ต้องเปิดทีหลัง
มีวิทยุยังไม่ได้เปิดไง
เออไปได้พี่ใช่ได้ละ เดี๋ยวลงเงียบละ เลย เฮ้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เสียงนี้แหละพี่ยกให้ใหม่
มันแห้งแล้ว
ไม่แห้ง
ไม่แห้งพี่
เหรอหรือผมไม่ได้ยินด้วยลูก
กลับเลยกลับไปกลับเลยกลับเลยรถบ้าง
ไม่แห้งไม่แห้ง
เอาแบบตรงนู้นเลยพี่แบบไกลๆอ่ะ เดี๋ยวผมให้สัญญาณยกพี่ยกเลยนะ กดไปเลยกดเลยพี่
แบตแห้งแล้วเนี่ยเนี่ยมิดแล้ว
ฮะ
จริง
หมดหมดหมด
มิดแล้วมิดไกลแล้ว
ไอพี่ตั้งอะไรผิดป่าวะเนี่ย ไอ้มอเตอร์ไม่ร้อนนี่นะนะ
ก็มันแห้งมันคือกดไปแล้วมันไม่เดินแล้ว
อืม
ต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างหนึ่ง
มอเตอร์มันกินบ่อย
ไม่ไม่ใช่พี่
แต่ก็เราก็ไม่ได้ปรับเยอะ
มัน ไม่รอบแรกมันอาจจะดูดไปเยอะ
ร้อยเจ็ดสิบสามพี่กด จี พี เอส ยังอ่ะ
กดแล้วก็ปิดเครื่อง จี พี เอส ไป
ใช่ รอบแรกเจ็ดสอง
อ๋อ
อันนี้หมด
หมดมันไม่ฉีดแล้ว